ของท่านนายกตรงอัศดากร ส่งลำนิ่งทีเดียวได้ดูดีไปแล้วพี่น้องเอ้
แล้วบอกว่าออกมาแล้วครับท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ชมที่เคารพครับในคู่นี้เป็นคู่ที่สิบสี่สายชอเป็นการพบกันซ้ายเทพมังกรเพชรน้ำหนึ่งจากอบตนาคาฝีพายในนามของชุดช่างรังต้องมาพบขวาเพชรแพรวาวัดประสาทนิกรต้องมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อตอนนี้เพิ่งออกมาสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจในเมื่อรองน้ำซ้ายในนามของช่างรังพร้อมนำอยู่ประมาณสองชั่วโคนต้องมาดูกันว่าเพชรแพรวาจะได้บทไล่บี้ไล่ตามไล่ทวงไล่ทางมาทันหรือไม่ทัน
ย
เอาละเว้ยว่ายังไงว่ายังไงในนามเทพมังกรเพชรน้ำเอกเพชรน้ำเอกกับเพชรแพรวาวีไว้ลายมือจากสิงห์บุรีทั้งคู่ต้องดูกันว่าในไพ่บุปันในงามเทพมังกรเปิดแล้วเปิดแล้วในหัวพลิกในหัวพลิกดังไม่ติดแล้วตอนนี้หัวเรือเริ่มเสมอแล้วกอดคู่กอดคู่แล้วหอมแก้มหอมคอต้องดูว่าสิงห์บุรีชุดนี้จะดีหรือเปล่าติดตามต่อไป
เอาละครับตอนนี้เทพมังกรเทพมังกรเพชรน้ำเอกยังขึ้นนำอยู่ประมาณหนึ่งช่วงโขนประมาณหนึ่งช่วงโขนเพชรแพรวาไล่บี้ขึ้นมาเพชรแพรวาจากวัดปราสาทที่กรไล่บี้ขึ้นมาไล่กอดคอกอดคอติดแล้วเว้ยกอดคอติดแล้วระยะทางเหลืออีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายมันไม่แน่เสียแล้วมังกรหนีไม่ออกเสียแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่กระดับครับเทพมังกรเพชรน้ำเอกของนายกตรงฉีกนี้ไม่ออกแล้วเมื่อเพชรแพรวาครับเพชรแพรวาหัวหน้าจากท่านสสสุภชัยนาคสุวรรณบริษัทแพรวาวิศวการจำกัดสุราษฎร์ธานีเริ่มจะกอดคอกอดคอติดแล้วเว้ยกอดคอติดแล้วสถานการณ์แบบนี้น่ากลัวแล้วเพชรน้ำเอกว่ายังไงนายหัวออกโขนแล้วเทพมังกรออกโขนเพชรแพรวาออกโขนแล้วก็ว้าวไปต่อหน้าต่อตาเลยรอผลจากคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง ตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือเทพมังกรเพชรน้ำเอกจากอบตนาขาครับ
The winner is เทพมังกรเพชรน้ำเอก from นาคา on the left. Thank you.